ห้าวิชาเปลี่ยนเงินเดือนเป็นเงินวัน คุณต้องไม่กลัวตัวเลข ยกตัวอย่างเช่น ให้คุณตั้งตัวเลขสูงๆเข้าไว้ ฉันมีเงินเดือนหนึ่งล้านบาท ให้พูดแบบนั้นไปเลย ข้อสอง คุณต้องมีธุรกิจเป็นของตัวเองอย่างน้อยสองอย่าง นอกจากงานประจำของคุณแล้ว ข้อสาม คิดแบบคนรวย คิดแบบคนที่มีรายได้เยอะๆ คิดแบบคนสำเร็จ ข้อสี่ คุณต้องก้าวเป็นคนคนนั้นทันที และบอกตัวเองว่าฉันคือคนเท่านั้น ข้อห้า คุณต้องมีโมเมนต์ของตัวเอง มีไลฟ์สไตล์ของตัวเอง การที่มีโมเมนต์ของตัวเองคือไม่มีใครสามารถเลียนแบบคุณได้ คุณตามทำตามใจชอบคุณ สรุปห้าวิชาเปลี่ยนเงินเดือนเป็นเงินวัน ข้อหนึ่ง คุณต้องไม่กลัวตัวเลข ให้ตั้งตัวเลขสูงๆเข้าไว้ สอง คุณต้องมีธุรกิจของตัวเอง อย่างน้อยสองอย่าง ข้อสาม คิดแบบคนสำเร็จ คิดแบบคนรวย ข้อสี่ คุณต้องสวมตัวตนเป็นคนคนนั้นทันที และให้ทำอย่างนั้นต่อเนื่อง ไม่ว่าธุรกิจอะไรก็ตาม ข้อห้า คุณต้องมีโมเมนต์ของตัวเอง ไลฟ์สไตล์ของตัวเอง และทำตามใจชอบตัวเอง ถ้าคุณมีห้าวิชานี้ คุณก็สามารถเปลี่ยนเงินเดือนเป็นเงินวันเงินวันได้ และคุณจะประสบผลสำเร็จ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ให้กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามผม โปรเชษสอนสังกิตผลิตเงิน สวัสดีครับ